บางครั้งพระพุทธเจ้าท่านปลอบใจคนอ่อนแอท่านก็นไปประหลาะไปรูปหลังลูกเอ้ยลุกขึ้นเถิดวัฏสงสารยาวนานมากนักทางข้างหน้ายังไกลมากที่เราเดินมาไม่ได้เซี้ยวเธออย่าอ่อนแอลุกขึ้นเถิดจงกระทำความเพียรกิตอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดูนั่นใช้คำว่าเอนดูด้วยนะ ยังพิกขเวสัทธาราสาวกานังหิเตสินาอนุกรรมปิเกณะอนุกรรมปังอุปทายกตังโบตังมยาภาษาบาลีถ้าพูดแปลให้สละสลวยจะไพเราะงดงามมากเป็นคำชี้ชวนเป็นคำวิงวอน พิสทั้งหลายลูกเอ้ยกิจอันใดอันพรศรา,าสดาผู้เอ็นดูหวังประโยชน์หวังเกื้อกูลแก่พวกเธอทั้งหลายที่ศา,าสดาทั้งหลายได้กระทํากับลูกศิษย์ลูกหาแม้เราเองก็ทําเช่นเดียวด้วยความเอนดูด้วยความปราณีเราก็ทาไว้สมบูรณ์แล้วเพื่อเธอทั้งหลายเอตานิภิกขเวอรัญญานิ สุญญารานิชายทะมาปมาทัตะมาปชาวิปติซาละโนอนุวัตถะทีสุทังหลายนูน่นโคนไม้นู่นป่าไม้นู่นเรือนว่างเธอจงไปทำความเพียรเผากิเลสเธอ เธอจกักไม่ได้เดือดร้อนใจเมื่อภายหลังอายังโบอัมหากังอนุซาสนีนี้แลเป็นพระวาจาเป็นถ้อยคำพร่ำสอนวิงวอนชักชวนของเราที่มีต่อเธอทั้งหลายถ้าแปลเป็นภาษาลาวบ้านเราภาษาไทยลองไพร่เลาะไพรเลาะเป็นคำชักชวนเป็นคำวิงวอนปอบเปล่ปาเปลมใจยามอ่อนแอยามพ่ายแพย้บางครั้งท่านก็ปุกปุกใจ ฝึกให้กล้ายอมเป็นยอมตายทำยังไงท่านก็เล่าเรื่องของท่านนั่งอยู่พญามารมาชี้หน้าไล่นี้เห็นไหมพระพุทธรูปของหล่อปางหนึ่งเขาเรียกว่าปางสะดุ้งมารมารวิชัยมือหนึ่งวางไว้ในตักมือหนึ่งวางไว้ในหัวเขาเราจะเห็นในกรุงเทพองค์ใหญ่ๆที่วัดไตรมิตรที่ทําด้วยทองคำนะหกหกตันหกพันกว่ากิโลเติมมือกว็าวางไว้อย่างนี้ นั่นเรียกว่าปางสะดุ้งมารหรือว่าปางมารวิชัยปางชนะมารเมื่อพระพุทธเจ้าได้ยามามาปูยากุสะแปดกปัมปูแล้วก็ตั้งใจว่าประโยชน์อันใดอันบุคคลจะพึงรู้ถึงได้ด้วยกําลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษงูหนังเอ็นกระโดกของเหาเนี่ยจกเหลืออยู่เลือดแลน่นเงอสารีละเหือดแห้งไป ถ้าหากเรายังไม่บรรลุทมอันความภาคเพียรพยายามของมูลดุลพึงเข้าถึงได้เราจะไม่ยอมเลิกไม่ยอมรักให้มันตายอยู่ตรงนี้สังคาเมเมมตังเซยโยยยังเจชีเวประชิตโตตายเสียในขณะที่ต่อสู้กับกิเลสตัณหาดีกว่าเป็นอยู่อย่างพ่ายแพ้เรียกว่าไม่ดีให้มันตายไปเลยถ้าไม่ตายให้มันดี เมื่อพญามาลมาไล่นไหนีหนีนะท่านมานั่งทําไมที่นี่ตรงนี้เป็นที่อยู่ของของเราเกิดมาจากบารมีของเราพญามาลขี่ช้างคาริเมฆะบริวารขุนทัพเป็นสึ้แสนล้านเนรมิตแขนเป็นพันๆอาวุธครบมือเอามือตบลงไปในแผ่นดินแผ่นดินวาดวันไว้เขาสนเสนนุราชสั่นสะเทือนด้วยแรงอํานาจแห่งมารพวกเทวดาหน,นีไปอยู่ขอบจักรวาลหมดกลัว แต่พระพุทธเจ้านั่งอยู่นั้นท่านก็นเลยนึกขก้นมาได้ว่าเอถ้าอย่างนั้นเราหน้าจะหนีไม่ใช่ของเราซะแล้วตั้งใจจะลุกนึกถึงการอธิษฐานการตั้งใจที่จะมาตั้งแต่บ้านนั่นแหละพอพอตั้งใจจะลุกขึ้นกําลังจะย่ลุกอย่างนี้นึนกเึิมาได้มือตกหัวเขาเลยสั่งคาเมเมมาตั้งเซยโยยยังเจชีเวปรชิตโตตายเสียในขณะที่ต่อสู้เนี่ยจะลุกไปไหนดีกว่าอยู่อย่างเป็นผู้พ่ายแพ้ ชัยชนะก็เกิดขึ้นพญามารก็เลยพ่ายแพ้พวกเทวดาทั้งหลายก็ชโยโห่อร้องที่เราได้ยินชโยปีพุทธศาสิลิมาโตอายังมลชาจำปาปิมาโตปลาชโยองโคเซยุงโพที่มันเดปโมทิตาชาย,ยันตานามมนะนามหองสวดชโยปิอายังที่ว่าบัตรนี้ตะทาเทวขนานามพมขนนาม อินทคันนามนางคันนามสุปันนคันนามในขณะนั้นยามนั้นมูคณะของเทพเทวดาอินพระอินเทวดาพระพรม,มูหน้างูคุดทั้งหลายก็ชื่นชมยินดีปะโมทิตตวาเกิดความชื่นชมยินดีแซส,สองสาธุการในชัยชนะ